สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด วันนี้เรามีข่าวน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องแอตเลติโกมาดริดแสดงความสนใจคว้านิโก้ แจ็คสันเสริมเกมรุก แอตเลติโกมาดริดเปิดฉากเดินหน้าเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีเป้าหมายหลักอยู่ที่นิโก้ แจ็คสันกองหน้าชาวเซเนกัลของเชลซี ที่กำลังถูกพิจารณาว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีม หลังสิงห์บลูเซ็นสัญญาโจอาเปโดรและเลียมดีแลปเข้ามาเสริมแนวรุก ดิเอโก ซิเมโอเน่มองว่านิโก้ แจ็คสันมีคุณสมบัติที่ลงตัวกับแผนการเล่นของเขา ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว พละกำลัง และความสามารถในการสร้างความอันตรายในพื้นที่สุดท้าย รวมถึงประสบการณ์ในลาลีกาสเปนสมัยเล่นกับบียาร์เรอัลซึ่งจะช่วยให้ปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว เชลซีไม่ปิดโอกาสในการปล่อยตัวแจ็คสันแม้เจ้าตัวจะยิงได้ถึง 13 ประตูและทำ 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 37 นัด เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สถานะในทีมลดลงหลังนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาแอตเลติโกมาดริดกำลังพิจารณาดีลในรูปแบบยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาด เพื่อให้สอดคล้องกับข้อจำกัดทางการเงินของสโมสร โดยอาจใช้วิธีแบ่งจ่ายค่าตัวในรูปแบบผ่อนชำระ เชลซียังคงประเมินมูลค่าของแจ็คสันไว้ที่ราว 50 ล้านยูโร แม้มูลค่าตลาดของเขาจะลดลงจากโอกาสลงสนามที่จำกัดในฤดูกาลล่าสุด ทางฝั่งบอร์ดบริหารของแอตเลติโกมาดริดเชื่อว่าการคว้าตัวนิโก้ แจ็คสันกลับสู่สเปน และร่วมทีมกับอเล็กซานเดอร์ โซลอตและฮูเลียน อัลวาเรส จะช่วยเพิ่มมิติในเกมรุก และสร้างความลึกในทีมสำหรับฤดูกาลที่ต้องกำศึกหนักทั้งในลีกและบอลยุโรป คุณคิดว่าแอตเลติโกมาดริดควรดึงนิโก้ แจ็คสันมาเสริมแดนหน้าหรือไม่ และเขาจะเหมาะกับสไตล์ของซิเมโอเน่หรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยลอง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลสุดร้อนแรงจากทั่วโลก